คดีนี้ไปดูคดีหวานๆแต่ตอนจบขมซะ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งซึ่งจีบกันมานานแล้ว แต่ว่าผู้หญิงคนนี้มีคนมาติดพันเยอะมากเลย
สาวคนนี้เขาสุดฮอตคนมาชอบเพียบคนมาจีบตรึมส่วนผู้ชายคนนี้เต็งหนึ่งครับนำคนอื่นมาเลยเพราะเอาดอกไม้มาให้ทุกวันไม่เคยขาดก็เข้าตาสาวเต็มเต็ม
นี่จ้ะ
พี่อ่ะเอาดอกไม้มาให้แนนอีกแล้ว ทำไมต้องมาให้ทุกวันแบบนี้ด้วยอ่ะ
ก็แนนจะได้รู้ไงว่าพี่อ่ะพิเศษกว่าคนอื่น
<laughs> พี่ก็พิเศษกว่าคนอื่นอยู่แล้วอ่ะ
จริงเหรอ ถ้าแบบเนี้ยแสดงว่าแนนตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเลือกพี่อ่ะ
อืมงั้นมั้ง
จริงนะ
เอาเป็นอันตกลงปรงใจเลือกตาเต็งหนึ่งนี่แหละก็คบกันครับจนกระทั่ง
จ้า
พี่ เราอ่ะเป็นแฟนกันแล้ววันนี้พี่ไม่ต้องซื้อดอกไม้มาให้แล้วเนาะ
อ๋อได้จ้า
เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์จะสั่งดอกไม้มาให้เขาบ้าง
อุ้ยหวานน่ะ
ฮัลโหล ร้านดอกไม้เหรอคะ เฮ้ย มาแล้วว่ะ ดอกไม้ที่สั่งยังไม่ได้เลย
เอาไงว่าจะหวานให้หยดซะหน่อยเนี่ย
<laughs>
จ้ะ
พี่นั่งก่อนนะ หนูมีธุระแป๊บหนึ่งนะพี่รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะ
จ้ะจ้ะใจเย็นๆเฮ้ย บอกให้เราใจเย็นๆท่าทางก็มีพิรุธอะ
เฮ้ยไม่พิรุธเขามีแต่จะเซอร์ไพรส์แก
เฮ้ย หรือว่า เขาจะเปลี่ยนใจอีกแล้ววะ หรือว่าเจอใครที่ดีกว่าเราอีกวะ
ครับ
เฮ้ยดอกไม้มาแล้วดอกไม้มาแล้ว
น่าล่ะไม่ให้เราเอาดอกไม้มาให้เพราะจะมารอเอาดอกไม้จากไอ้นี่นี่เอง
ก็ใช่ดิเขาสั่งมาเซอร์ไพรส์แก
เอามาให้คุณแนนนี่ครับผม
จริงด้วย
ครับ
เฮ้ยเขาเป็นแค่เด็กส่งดอกไม้วาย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 โอ้ยยำเขาทะเลเลยเฮ้ยโอ้ยฟังบ้าง
พี่หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยฟังแกฟังหน่อย
ไม่เหรอพี่เหรอฮะพี่เหรอ
ตาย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 
พี่ทำเขาทำไมอ่ะ
ก็มันจะมาแย่งแฟนพี่อะ
ไม่ใช่เขามาส่งดอกไม้ที่แนนสั่งมาเซอร์ไพรส์พี่อ่ะเขามาส่งดอกไม้ที่แนนสั่งมาเซอร์ไพรส์พี่อ่ะ
ฮะ เซอร์ไพรส์พี่
รู้ยัง
น้อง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 
โอ้โหเละลักษณะจะไม่ทันแล้วโอ้ยคอตกคอตกคอตก
น้องน้องน้องใจเย็นใจเย็นโอ้ย น้อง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 โอ้ยคอแข็งไว้คอแข็งไว้นะเอา
โอ้ยตกอีกทาง
โอ้ย เดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาล
ไม่ไปโรงพยาบาล
เอาแล้วน้องจะไปไหนอะ
จะไปโรงพัก เอาติดคุก
โอ้ยน้องน้องน้องใจเย็นนะใจเย็น
สภาพนี้จะให้เย็นอีกเหรอ
น้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่รับ
โอ้ย โอ้ยลวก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 
มาเดี๋ยวพี่ช่วยพาไปโรงพยาบาลไป
อุ้ยตายโอ้ย ใครเจองี้ก็โกรธอะนะแต่น่าเชื่อเขาสักเรื่องนะไปโรงพยาบาลก่อนไหม
ผู้หญิงเนี่ยกะว่าจะทำเซอร์ไพรส์เขาก็เลยโทรไปสั่งดอกไม้ชายมาถึงก่อนมาถึงดอกไม้ก็ยังมาไม่ถึงบอกว่าคนส่งดอกไม้เป็นผู้ชายถามว่ามาทำไมเขาบอกว่าจะเอาดอกไม้มาให้คุณแนนนี่ทำร้ายร่างกายเลยรู้อีกทีว่าเป็นร้านดอกไม้เลยแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายไป
เซอร์ไพรส์ครั้งนี้ถือว่าสำเร็จนะ ถ้าน้องคนส่งไม่เอาเรื่องน่ะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องมาส่งดอกไม้คิดว่าแฟนใหม่